สวยแซ่บประหนึ่งนางงาม นักรบหญิงสงครามรัสเซียยูเครน ท่ามกลางสงครามที่ปะทุหนัก มีทั้งบอมบ์ระเบิดมิสไซล์สารพัดชนิด ก่อให้เกิดภาพน่าสลดใจแชร์ในโซเชียลมีเดียมากมาย แต่ในอีกด้านหนึ่งบนความโหดร้าย ก็มีภาพความงดงามอย่างบรรดาสาวสวยทั้งหลาย พร้อมใจกันกระโดดเข้าร่วมกองทัพ รบต่อสู้เพื่อประเทศตัวเอง โดยฝั่งรัสเซียถึงกับมีการจัดประกวดนางงามของกองทัพกันเลยทีเดียว การประกวดจัดขึ้นโดยนิตยสารทหารเรสตาร์ เฟ้นหาสาวงามประจำกองทัพ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงวันสตรีสากล แม้ในปีนี้จะมีสงครามเกิดขึ้น แต่การประกวดนี้ก็ไม่ล้มเลิกไป ยังคงจัดอย่างต่อเนื่อง แต่ละคนจะสวยแซ่บขนาดไหน ลองไปดูกัน